สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒินะครับ เป็น วิศวกรโยธานะครับ ระดับวุฒิวิศวกรนะครับ แล้วก็เป็นคณะอนุกรรมการคลินิกช่างนะครับ ของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของกระเบื้องพื้นระเบิดนะครับ ในเรื่องของกระเบื้องพื้นระเบิดเนี่ยนะครับ ก็เป็น ปัญหาที่ เราทุกคนก็จะเจอกันค่อนข้างบ่อยนะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นแตกหรือว่าระเบิดดีดขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ยังไงนะครับ ใน present ที่ผมนำมาให้วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูตามตามไปด้วยกันเลยนะครับ นะครับ สาเหตุหลักๆที่เราพบกันนะครับ ในเรื่องของกระเบื้องพื้นที่ระเบิดเนี่ย ส่วนมากนะครับก็จะเกิดจากการยืดขยายตัวของอุณหภูมินะครับ โดยเฉพาะถ้าเราสังเกตนะครับ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราจะเจอกระเบื้องระเบิดค่อนข้างบ่อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับฤดูกาลอื่นๆนะครับ สอง เกิดจากเรื่องของความชื้นนะครับ โดยเฉพาะกระเบื้องพื้นที่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เราจะพบปัญหาเรื่องความชื้นนะครับ ก็มีผลทำให้กระเบื้องพื้นระเบิดได้เช่นกัน สาม นะครับ ในเรื่องของลักษณะโครงสร้างของอาคาร ตัวนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญนะครับ ว่าโครงสร้างอาคารลักษณะบางประเภทนะครับ จะมีผลทำให้กระเบื้องเกิดการระเบิดได้ นะครับ สี่ การก่อสร้างก็คือการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ อย่างเช่น การปูกระเบื้องนะครับ ระยะห่างกระเบื้อง ปูนที่ใช้สำหรับปูกระเบื้อง ก็มีผลทำให้กระเบื้องพื้นระเบิดเช่นกัน นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ให้ดูรูปแรกนะครับ จะเป็นเรื่องของกระเบื้อง ตัวนี้เป็นกระเบื้องพื้นลายไม้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ากระเบื้องมันมีการดีดหรือระเบิดแตกขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปัญหาของกระเบื้องที่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เป็นปัญหาของเรื่องความชื้นนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นที่ความชื้น เราสามารถดูได้ด้วยตานะครับ ว่าเวลากระเบื้องระเบิดเนี่ย เราลองเอากระเบื้องที่มันแตกออกมา แล้วเรามาดูที่พื้นว่ามีคราบชื้นหรือคราบน้ำไหมนะครับ วิธีการง่ายๆวิธีหนึ่งคือเราเอาพลาสติกใสนะครับ มาแปะนะครับ แล้วก็ปิดเทปรอบๆ แล้วลองสังเกตดูว่ามีคราบไอน้ำไหมนะครับ ถ้ามีก็เป็นเรื่องของความชื้น นะครับ หรือเราใช้เครื่องมือในการวัดวัดความชื้นนะครับ อย่างตัวอย่างในรูปเนี่ยจะเป็นเครื่องมือวัดความชื้น เราสามารถตรวจสอบได้ว่า ในพื้นคอนกรีตนะครับ มีความชื้นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือผิดปกติหรือไม่ อย่างในรูปนะครับ ความชื้นขึ้นลักษณะสีแดงนะครับ สำหรับเครื่องมือตัวนี้ก็จะบอกว่าความชื้นสูงก็ถือว่าผิดปกติ ทำไมความชื้นทำให้กระเบื้องพื้นระเบิด เพราะว่าเวลาความชื้นขึ้นมาเนี่ยก็จะพยายามหาทางออก ถ้าเกิดว่าเราปูกระเบื้องมีปูยาแนวปิดมิดชิดนะครับ เวลาความชื้นขึ้นมาเนี่ยออกไม่ได้เนี่ยก็จะพยายามดันกระเบื้องให้แตกขึ้นมานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นกับบ้านที่มีใต้ถุนหรือด้านใต้มีความชื้น หรือว่าเป็นแอ่งน้ำนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของกระเบื้องพื้นระเบิด อันนี้เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการก่อสร้างนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ากระเบื้องพื้นเนี่ยแตกขึ้นมา แล้วสังเกตจากรูปดีๆนะครับ การปูกระเบื้องเนี่ยไม่ได้เว้นระยะยาแนวที่เพียงพอนะครับ ก็คือมีการชิดมาก ดังนั้นเวลาอุณหภูมิเกิดการเปลี่ยนแปลง เช่นฤดูหนาวที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ เกิดการยืดขยายตัวของโครงสร้างหรือตัวกระเบื้องเองนะครับ มันก็จะดันกระเบื้องให้แตกขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นอย่างในภาพนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่ากระเบื้องพื้นเนี่ยแตกขึ้นมาหลายแผ่นมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่โครงสร้างนะครับ ทำไมเราบอกถึงเป็นปัญหาที่โครงสร้าง พอเราตรวจสอบดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็นโครงสร้างลักษณะที่เป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ หรือโครงสร้างที่มีช่วงคานยาวๆ ช่วงเสาห่างๆนะครับ โครงสร้างพวกนี้มันมีโอกาสแอ่นตัวได้สูงนะครับ แอ่นตัวขยับตัว เมื่อโครงสร้างมีการแอ่นตัวขยับตัวนะครับ ก็จะส่งผลให้กระเบื้องที่แปะอยู่ที่ผิวพื้นนะครับ เกิดการขยับตาม ก็จะเกิดการโก่งดัดทำให้กระเบื้องแตกขึ้นมา การแตกลักษณะนี้สังเกตง่ายๆนะครับ กระเบื้องจะไม่แตกที่ตัวมันเอง แต่ว่าจะหลุดตามรอยต่อตามยาแนวนะครับ ในรูปเราก็จะเห็นชัดนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของโครงสร้างนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกระเบื้องที่เกิดการแตกระเบิดแล้วก็ปัญหานะครับ ส่วนวิธีการแก้ไขเบื้องต้นเนี่ยตามภาพต่างๆที่กล่าวมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตรวจแล้วโครงสร้างไม่มีปัญหานะครับ เราก็ใช้วิธีการทำการปูกระเบื้องใหม่แค่นั้นเอง แต่ถ้าถ้าเกิดปัญหาจากความชื้น เราต้องมีการแก้ปัญหาโดยการไล่ความชื้นด้านใต้ หรือทำช่องระบายอากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นการสาเหตุและการแก้ไขเบื้องต้น ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านต่างๆนะครับ หรือปัญหาการก่อสร้างสามารถปรึกษาคลินิกช่างได้นะครับ เรามีกิจกรรมกันทุกเสาร์สุดท้ายของเดือนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับ หรือสามารถปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอด นะครับ ไลน์ แอด แอด นะครับ engineeringclinic นะครับ E N G I N E E R I N G C L I N E C นะครับ แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ